ใช่ครับ
แอปเปิลเชอรี่จ๊ะ
ซ้อมหันกันหรือยังคะแอปเปิลเชอรี่
คงเป็นการที่เราต้องซ้อมเรื่องพัฒนาเรื่อง skill ด้านการร้องเพลงมากขึ้นนะคะแล้วก็ไม่ใช่แค่ซ้อมแยกค่ะคือเป็นการซ้อมคู่ที่จะร้องยังไงร้องพร้อมกันแล้วให้มันแบบ ลงเป๊ะเป๊ะเป๊ะทุกจังหวะเหมือนกับต้องสื่อสารกันไม่ใช่แค่เสียงมันต้องสื่อสารใจกันด้วยมันก็ค่อนข้างยากแต่ก็คิดว่าทำได้แน่นอนเพราะเราก็ตั้งใจซ้อมค่ะ
รี่เห็นด้วยกับพี่เปิ้ลไหมคะ
เห็นด้วยค่ะ
ด้วยเขาแต่เหมือนกัน ถามนิดนึงอัลบั้มใหม่ล่าสุดเนี่ย School Bus เสร็จหรือยังวางแผนเมื่อไหร่
วางแผนวันนี้เลยครับ
หน้าเรานี่เอาอวดให้ดูหน่อย
ไหนไหนเอาน้องตุ้ยดูหน่อยดูหน้าปกหน่อย present หน้าปกใกล้ๆหน้าน้องตุ้ยเนี่ยจ้ะอันนี้คือหน้าปก
จะมีเหล่าบรรดาพวกเราทั้งสิบสามคนครับ
เอาพลิกข้างหลังข้างหลังโรงเรียนหลังโรงเรียนหน่อย
ครบหมดนะครับ
อันแรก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 ไม่ครบครับปุ๊บปุ๊บมีเอียง
มีครบหมดเลยนะทั้งสิบสามคนนะครับ
น่ารักมากเลย
อันนี้คืออัลบั้มใหม่ล่าสุด
นี่แล้วแล้วคุณตุ้ยคุณทำท่าแบบว่า
กำลังโดดเรียนอยู่
กำลังโดด
ไม่ใช่
วิ่งหนีอาจารย์ฝ่ายปกครองอยู่
อันนี้วางแผงวันนี้แล้ว
ครับ
นะครับอันนี้เป็นซีดีนะครับก็หาซื้อได้ต้องซื้อของจริงด้วยต้องมีตาสแตมป์ของ ยู บี ซี Fantasia นะครับ
ข้างในยังไม่เปิดให้ดูหรอกแต่ข้างในมีรูปน้องๆด้วย
อ่ะเปิดดีกว่าหรือจะเปิดในช่วงหน้า
ช่วงหน้า
ช่วงหน้าช่วงหน้าดีกว่านะโอ้โหเสร็จแล้วนะคุณท็อปนะ
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับห้องอัดเสียงบ้างดีกว่าคุณท็อป
ได้เลย
เวลาทั้งหมดโดยที่เวลาไปอัดเสียงกันก็ต้องมีการเตรียมตัวใช่ไหมครับ
ไปทั้งกลุ่มไหมคะ
ไป
ไม่ครับแยกกันไป
อ๋อแยกกันไปอ๋อเหรอแล้ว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  <clears throat> มีเพลงคู่ที่ร้องด้วยกันสิต้องไปด้วยกันเนาะ
ใช่ส่วนใหญ่เพื่อนๆที่ออกมาก่อนเนี่ยก็จะได้เข้าทยอยกันเข้าไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเราได้ฟังผลงานของเพื่อนๆแล้วออกมาคอมเมนต์กันเองบ้างไหม
ก็เหมือนกับว่าตอนที่เพลงไกด์มาค่ะอย่างเช่นเพลงไกด์ของลูกตาลบูน่ามาเนี่ยเราก็ช่วยฟังเออเนี่ยเป็นแนวเธอเลยนะเธอเออร้องอย่างนี้เขาก็จะชอบร้องให้เราฟังซ้อมกันตอนอยู่ในบ้านเล็กอย่างเงี้ย
อ๋อ
ครับอ่ะน้องมิ้นจ๋าเวลาร้องเพลงในห้องอัดเสียงเนี่ยนะมันต้องสร้างอารมณ์ใช่ไหมมันสร้างอารมณ์แตกต่างกับร้องเพลงบนเวทีที่คอนเสิร์ตที่น้องผ่านมาไหม
ก็ มันให้ความตื่นเต้นเหมือนกันนะคะคือให้ให้ความตื่นเต้นทั้งคู่แต่ว่าในแบบที่ต่างกันอย่างเข้าไปในห้องอัดเนี่ยมันจะเย็นเยือกแล้วมันก็จะเงียบแบบ แล้วคือไมค์มันใหญ่ด้วยแล้วมันก็ เราก็จะเออเอายังไงดีเนี่ยแล้วมันมันจะงงมากเลยอะตอนมินเข้าไปครั้งแรกคือตื่นเต้นมาก แล้วแค่หายใจเนี่ยก็ได้ยินเสียงตัวเองแล้วค่ะมันเลยแบบ
มันมันละเอียดอ่อนมากนะ
ใช่ค่ะแต่ว่า เราก็เรื่องอารมณ์เนี่ยก็ใส่ตามเนื้อเพลงตาม feel เพลงตามความหมายของเพลงแบบที่เราขึ้นไปบนเวทีเลย
ต้องมีจินตนาการนะเอาละค่ะน้องบอยขาถามหน่อยเออเข้าไปสัมผัสงานในห้องอัดวันแรกรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกหนาวมากครับผม ก็รู้สึกตื่นเต้นครับผมก็วันนั้นก็ไปกับซาร่านะพี่โด่งด้วยครับ ก็ตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกว่าบรรยากาศมันแตกต่างจากดูบนเวทีครับบนเวทีนี่แบบคนจะยืนลืมเลยอะคนยืนเยอะมาก
ลืมเลย
ค่ะ
ลืมเยอะ
เทียบเลยอ่าคุณก้องขารู้ไหมว่าจริง ๆ แล้วก่อนที่น้องๆเขาเนี่ยนะคะ จะมีผลงานเพลงเขาก็มีผลงานออกมาแล้ว แต่เขาไม่รู้ตัวนะ
อ๋อเหรอเป็นยังไงคุณท็อป
อันนี้เลย
เป็นอะไรคุณท็อปผลงานอะไรเหรอคุณท็อป
นี่เป็นงานการ์ตูนนะคะแฟนคลับเขาเอาเรื่องของน้องๆเนี่ยไปวาดลงเว็บนะคะมีใครเคยเห็นไหมคะ
ไม่เคย
อ้าวเหรอเรานึกว่ามาโชว์นี่น้องเคยเห็นนี่เขาไปวาดลงเว็บนะอันนี้เป็นมิ้นท์กับซาร่านะฮะ
โอ้เป็นเรื่องราวเลยคุณท็อปน่ารักมากๆ
แล้วนี่หน้าเหมือนต้ามาก
ไหนดูสิ
อ๋อนี่คือ
มีเบอร์แปะด้วย
ใช่เปล่า
ใช่เบอร์คุณป่ะ
ใช่มั้ง
เบอร์หนึ่งหรือเปล่า
เบอร์หนึ่ง
หน้าเหมือนต้าไหมล่ะอ่านดูสิเป๊ะเลยอ่ะ
เดี๋ยวดูหน้าน้องบอยน้องบอยเป็นน้องบอยไหม
บอยวี
แปดครับผม
วีแปด
จะดีเหรอพี่
น่ารักมาก
ร้อย
อุ้ยแล้วแต่เหมือนมากจับ character ดูสิ TuiAF12 พี่รู้เลย
ไหนไหนผมขอดูหน่อยสิ
ตาเตอได้อารมณ์มากเลยอ่ะ
อ๋อ
เป็นเรื่องราวต่างๆนะฮะแล้วก็นี่มิ้นยอมรับความจริงเถอะนี่มิ้นโกรธหน้าแดงเขาสร้างเป็นเรื่องแล้วคนนี้ทายซิคนนี้เป็นใครคนนี้ใครเดาซิใคร
โด
วาร์
ก็ก็
ไม่ใช่
ส่วนคนนี้คือต้า วี หนึ่งค่ะเขาคือเภสัชกรหนุ่มผู้มีอนาคตอันกว้างไกลจุดเด่นคือเรามักดูไม่ออกเสมอว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่
ถูก
แล้วก็มีเรื่องราวต่างๆของเขานะฮะแล้วเดี๋ยวจะหาน้องตุ้ยนะ
ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องธรรมะทั้งนั้นนะครับ
จริงจ้า
ดูแววตาก็บอกนะว่าเรื่องธรรมะเนาะ
เดจาวูโอ้มีแบบเป็นเรื่องเป็นราวสนุกสนานมากเลยค่ะเนี่ยต้องติดตามนะคะ
มีกี่เรื่องกี่เล่มคุณท็อป
อันนี้มีเป็นในเว็บค่ะน้องต้องไปดูในเว็บนะมีทุกคนเลยนะคะน่ารักมากเลยแฟนคลับเขาวาดลงไปในเว็บนะคะแหมเห็นบอกว่า school bus คันนี้มาสัมผัสแล้วน่าโดยสารไปด้วยจริงๆ
จริงคุณท็อปฮะ
นะคะเอาเป็นว่าช่วงหน้า
กระเป๋าเก็บเงินไหมฮะ
ช่วงหน้าเดี๋ยวเราขึ้นไปบนรถพร้อมๆกับน้องๆเขาดีไหม
ดีครับ
อ้าวชวนคุณผู้ชมขึ้นไปพร้อมๆกันช่วงหน้าค่ะ
ถึงแม้เธออยู่สูงเท่าฟ้าฉันจะลงมาให้สุดเหมือนเหมือนมันจะเอื้อมไม่ถึงถึงไงก็ต้องลองอกหักไม่ว่าจะไม่ได้รักของมาก็คนอย่างเธอมันน่าน่าได้เป็นเจ้าของอกหักยังได้ยังดีกว่าไม่ได้ชอบจะเป็นจะตายก็ขอเอื้อมให้ถึงหัวใจเธอ